สวัสดีค่ะ K&B Channel ช่องนี้ข่าวจริง จากเหตุการณ์จริง และจากใจจริง ทำข่าวเพราะรักความเป็นธรรมค่ะ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จากเพจ Facebook ของท่านทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลนะคะ เรื่องจดหมายเปิดผนึกถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารที่เคารพ ข้าพเจ้านายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล อาชีพทนายความ ขอเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารที่เคารพว่า กรณีที่มีการก่อสร้างองค์พญานาคที่หมู่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร แต่ต่อมามีการร้องเรียนกล่าวโทษว่าที่ดินใช้ก่อสร้างองค์พญานาค เป็นที่ดินอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์ เป็นโฉนดที่ดินให้กับราษฎรได้ ให้ใช้เพื่อการอยู่อาศัย และการทำเกษตรกรเท่านั้น การนำที่ดินดังกล่าวไปทำการก่อสร้างองค์พญานาคเป็นการกระทำที่ผิดต่อกฎหมาย ผลจากการร้องเรียนกล่าวโทษดังกล่าวเป็นผลให้มีการดำเนินคดีกับบุคคลบางคนไปแล้ว และจะมีการดำเนินคดีกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งถ้าพิจารณาตามกฎหมาย ก็อาจขยายข้อกล่าวหาไปยังบุคคลอื่นได้ ถ้าเห็นว่าเข้าข่ายที่กฎหมายกำหนด การใช้กฎหมายนั้นต้องตีความหรือขยายความอันเป็นคุณแก่ผู้ถูกกล่าวหา มิใช่การตีความหรือขยายความไปในทางที่เป็นผลร้าย ดังนั้นเมื่อเรื่องบานปลายออกไปอันอาจทำให้สังคมเล็กๆสังคมหนึ่งเกิดความไม่สงบขึ้น ประกอบกับสิ่งที่ก่อสร้างคือองค์พญานาค เป็นที่นับถือของประชาชนชาวอีสานส่วนใหญ่ เป็นศูนย์รวมด้านจิตใจ เป็นที่พึ่งพิงของชาวบ้าน ทำให้มีการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจและอื่นๆตามมา เป็นผลดีต่อชุมชน ข้าพเจ้าในนามชาวพุทธ แม้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับปัญหาดังกล่าวโดยตรง แต่ก็ได้รับผลกระทบทางด้านจิตใจไปด้วย โดยมีประชาชนทุกภูมิภาคได้แสดงความคิดเห็นผ่าน Facebook Fanpage ของข้าพเจ้า และยูทูบเบอร์ที่ได้นำไปเผยแพร่ต่อ ไม่เห็นด้วยที่จะทำการทุบทำลายองค์พญานาคเสีย เพราะฉะนั้นเท่ากับทำลายจิตใจชาวพุทธที่นับถือองค์พญานาค โดยเฉพาะจังหวัดมุกดาหารและอีสานส่วนใหญ่ ข้าพเจ้าจึงทำหนังสือเปิดผนึกมาถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ได้โปรดเข้าไปแก้ปัญหาดังกล่าว ด้วยใช้อำนาจทางการปกครอง ติดต่อประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น กรมป่าไม้ กรมทางหลวง ให้ใช้มาตรการทางการปกครองแทนการใช้กฎหมาย เพื่อให้ปัญหาความไม่สงบสุข ในพื้นที่ยุติลง ประชาชนที่ถูกร้องเรียนกล่าวโทษส่วนมากเป็นชาวบ้านธรรมดา หาเลี้ยงครอบครัวไปวันๆมิได้มีผลประโยชน์อะไรมากมาย และสิ่งที่เกิดขึ้นก็เห็นชัดว่าไม่ใช่การทำลายป่า เพราะสภาพพื้นที่ดังกล่าวไม่ใช่ป่าแล้ว แต่เป็นที่ครอบครองต่อเนื่องกันมา แม้จะมีต้นไม้หวงห้ามหลงเหลืออยู่ 4 ต้นนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่า ทำให้พื้นที่นั้นเป็นป่า แต่เป็นครอบครองของชาวบ้านก่อนที่ จะได้ประกาศเป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติ การบุกรุกตัดไม้ทำลายป่านั้นต้องเป็นการบุกรุกเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่มีการครอบครองมาก่อน และพื้นที่บุกรุกต้องมีลักษณะป่ารกทึบมีต้นไม้ป่าเกิดขึ้นเกือบเต็มพื้นที่ หาใช่อยู่ในเขตพื้นที่ที่ประกาศเป็นป่าแล้ว ทุกพื้นที่ต้องเป็นป่าไปทั้งหมด การประกาศเป็นป่าเขตสงวนแห่งชาติเป็นการประกาศตามรูปแผนที่จึงเป็นเพียงข้อสันนิษฐานว่าที่ดินที่อยู่ในเขตแนวประกาศเป็นเขตป่า แท้จริงแล้วอาจไม่ได้เป็นป่าก็ได้ ดังนั้นการดำเนินคดีกับบุคคลจำนวนมากในที่ดินเพียงเล็กน้อย นอกจากจะก่อให้เกิดปัญหาสังคมตามมา ชาวบ้านที่ถูกดำเนินคดีอาจไม่มีเงินทองเพียงพอที่จะไปว่าจ้างทนายความ หรือประกันตัว หรือค่าใช้จ่ายอื่นๆ ได้ทำให้ได้รับความเดือดร้อน ซึ่งไม่ก่อผลดีต่อความสงบสุขของชุมชนแต่อย่างใด ความจริงแล้ว ที่ดินที่สร้างองค์พญานาคต้องนำประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับ ไม่ใช่นำกฎหมายป่าสงวนแห่งชาติมาใช้ เพราะที่ดินบริเวณหมู่บ้านกกอกเชื่อได้ว่ามีประชาชนชาวภูไทย อาศัยอยู่ก่อนพ.ศ. 2497 อันเป็นที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับ และชาวบ้านน่าจะมีการแจ้งการครอบครองทำประโยชน์ วงเล็บ สค1 วงเล็บปิด ในปีพ.ศ. 2498 แต่กฎหมายป่าสงวนแห่งชาติเพิ่งมาใช้เมื่อพ.ศ.
2507 อันเป็นการแย่งการครอบครองจากชาวบ้าน แต่กฎหมายที่ดินพ.ศ. 2497 ได้ให้ความคุ้มครองไว้ ดังนั้น ประชาชนที่แจ้งการครอบครองสค.1 มีสิทธิ์ในที่ดินดีกว่ารัฐ หรือดีกว่ากฎหมายป่าสงวนแห่งชาติแน่นอน ด้วยเหตุผลดังที่ได้กราบเรียนมาข้างต้น ขอให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเร่งมาแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยใช้หลักเศรษฐศาสตร์แทนหลักกฎหมาย ใช้อำนาจหน้าที่หรือประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น กรมป่าไม้ กรมทางหลวง อนุญาตให้พื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ผ่อนผันให้ก่อสร้างองค์พญานาคได้ โดยมิให้ทำลาย ขนย้ายหรืออื่นๆ เพื่อความสงบสุขของชุมชน และส่งเสริมจิตใจของชาวพุทธที่นับถือองค์พญานาคไม่ให้ถูกทำร้าย หรือบั่นทอน อันไม่ก่อผลดีแต่ประการใด โดยใช้ตัวอย่างการแก้ปัญหา สร้างศาสนสถานบุกรุกป่าในจังหวัดภูเก็ตเป็นแบบอย่าง ท้ายนี้หวังว่าหนังสือเปิดผนึกของข้าพเจ้าดังกล่าว คงส่งผ่านไปถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร และเร่งรีบเข้ามาแก้ไขปัญหาในทันที แต่ถ้าข้าพเจ้าเห็นว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ได้ทราบข้อความตามหนังสือนี้แล้ว ก็ยังเพิกเฉยอยู่ ข้าพเจ้าจำต้องดำเนินการต่อไปตามที่เห็นควร จึงกราบเรียนมาเพื่อขอแสดงความนับถือ ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล 6 กุมภาพันธ์ 2564 K&B ขอกราบขอบพระคุณท่านทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ FC ทุกๆคนสุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนนะคะ ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนะคะ และช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ